بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين ใครก็ตามที่ตื่นนอนมาแล้วก็ มี3ประการนี้อยู่ที่เขาเนี่ย ถือว่าดุนยาเนี่ย เป็นของเขาแล้วนะ รายละเอียดนั้นเป็นอย่างไรล่ะ กล่าวรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มันอัศบะฮะมินกุม ใครก็ตามที่ตื่นนอนมาในยามเช้า อามินันฟีซิรบิฮิโดยมีความปลอดภัย ในชีวิตของเขา มีชีวิตของเขาครอบครัวของเขานั้นปลอดภัยในชีวิต มุอาฟันฟียะซะดิฮิ ปลอดภัย จากการเจ็บป่วย ร่างกายไม่ได้เจ็บป่วยร่างกายไม่เจ็บป่วย อินดะฮูกูตุเยามิฮิ ที่เขานั้นมีอาหารการกินในวันนั้น ไม่ต้องมีไปถึงพรุ่งนี้หรอก ฟะกะอันนะมาฮีซัตละฮูอัดดุนยา ดุนยานี้ ก็เป็นของเขาแล้ว ดูรายละเอียดของหะดีษนี้นะ นิอามัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาอิบาดิฮิกะซีเราะตุนลาตุฮซา เนียมะความโปรดปรานต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับปวงบ่าวของพระองค์นั้นมีมากมายไม่อาจที่จะนับได้ วะริซกุมุตะอัดดิดุนมุตะนะวิอุนริซกีเนี่ยปัจจัยยังชีพเนี่ย มีมากมายแล้วก็มีหลายประเภท ฟะไลซะริซกุมะซูรอน ฟิลมาลิฟะกอดริซกีเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดอยู่ในทรัพย์อย่างเดียวนะ อันนี้เป็นความเข้าใจผิดๆกัน ว่าริซกีมีเงินมีทรัพย์สินมีความมั่งคั่ง แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นริซกีมีมากกว่านั้นนะแล้ว ริซกีที่มากกว่านั้นคืออะไร ว่าฟีฮาซัลหะดีษในหะดีษเนี่ย ยะกูลุนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าว มุอัลลิมันอัศฮาบะฮูสอน สาวกของท่านว่าอุมมะตุฮูแล้วก็สอนอุมมะประชาชาติของท่านมิมบะอดีฮิมหลังจากนั้นคือสอนเราทั้งท่าน สอนเราเนี่ย สอนเราว่าอย่างไรนะซึ่งเป็นหลักที่มีความสำคัญมากเลย มันอัศบะฮะมินกุมไอ ยูอับเดนกานะไม่ว่าจะเป็นบ่าวผู้ใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม อามินันฟีซิรบิฮิไอตะวัฟฟะรละฮูอัลอามาน ที่ความปลอดภัยนั้น ความปลอดภัยนั้นครบเครื่องอยู่ที่เขา ปลอดภัยในอะไรบ้างล่ะอาลานัฟซิฮีในตัวของเขามีความปลอดภัย เอาอาลาอะฮลิฮีหรือครอบครัวของเขานั้นมีความปลอดภัย วาญะมาอะติฮีพรรคพวกของเขานั้นมีความปลอดภัย ตื่นมามีความปลอดภัย ไม่ได้มีใครมาทำร้าย วะกีล อุลามะบางท่านได้กล่าวว่าอัสซิรบุ ฟีซิรบิฮินะอามินันฟีซิรบิฮิมีความปลอดภัยฟีซิรบิฮิ ฮุวะอัสซะบีลวัตตอริกคือมีแปลว่า หนทาง ซึ่งเราก็แปลให้คุมเลยบุคคลใดก็ตามที่ตื่นมานั้นมีความปลอดภัย ตัวของเขามีความปลอดภัยครอบครัวมีความปลอดภัย ถนนหนทางที่เขาเดิน ที่เขาใช้เดินทางมีความปลอดภัย วะกีล บางท่านกล่าวว่าอัลเบตบ้านมีความปลอดภัย นั้นใครก็ตามที่บริบทรอบๆตัวของเขาไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเองตัวลูกตัวครอบครัวญาติพี่น้อง ถนนหนทางบ้านตื่นมาบ้านของไม่ได้หายไปไหน อัลฮัมดุลิลลาห์แล้ว สองมุอาฟันฟียะซะดีฮิ มีความปลอดภัยในร่างกาย ไอตะฮัสซอลัตละฮูอัลอาฟียะห์ มีความปลอดภัย ความปลอดภัยนั้นเกิดขึ้นกับเขาฟินยะซะดีที่ร่างกาย ฟาซาลิมามินัลมะรฎิวัลบะลาโดยเขามีความปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บแล้วก็ภัยบะลา อัลฮัมดุลิลลาห์นะ ที่ตื่นมานั้น เราสามารถที่จะเดินเข้าห้องน้ำได้ นะ เราไม่ได้มีภัยบาลาไม่ได้เกิดขึ้นกับเราโดยภาพรวม หลายๆคนพี่น้องเราหลายๆคนที่อัลลอฮ์ทดสอบเขาตื่นมา นั้นน้ำท่วม หลายๆคนตื่นมาไม่สามารถที่จะเข้าห้องน้ำได้ นั่นคือบางคน แต่ในขณะที่เราเนี่ยแม้ว่าวันนี้ไม่ได้มี เงินมากมายอะไร แต่ตื่นมาเพียงแค่ว่ามีความ ชีวิตและทรัพย์สินของเราคนรอบข้างเรามีความปลอดภัย มันก็เป็นที่สุดแล้วนะ วางช้านะซอฮีฮันโดยที่เขานั้นมีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ ที่ซอฮีฮัน ที่แข็งแรงไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยรุนแรงอะไร 3อินดะฮูกูตุเยามิฮีเขามีอาหารกูตแปลว่าอาหารหลักนะที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เป็น อาหารที่เป็นรอง ขนมนมเนยไม่ใช่นะกูตแปลว่าอาหารหลักมีข้าวกินในวันนั้นๆ ไอตะวัฟฟะรละฮูริซกุเยามิฮี เขามีริซกีที่ พอเพียงในวันนั้น วะมายะฮตายุฮูมินมุนะติฮีและมี สิ่งที่พอเพียงในความสิ่งที่เขาจำเป็นจะต้องใช้จ่ายในวันนั้น วะตออามิน เขามี ความพอเขาได้รับความพอเพียงมีค่าใช้จ่ายในอาหารวะชะรอเบนและเครื่องดื่ม ยักฟีเยามะฮูที่พอในวันนั้น มีปัจจัยพื้นฐาน4เนี่ยพอเพียงในวันนั้นๆ ไม่ต้องถึงพรุ่งนี้นะในวันนั้นมี เพียงแค่มี3อย่างนี้ ฟะกะอันนะมาฮีซัตละฮูอัดดุนยาม ก็ประหนึ่งว่าดุนยาเนี่ยโลกเนี่ยได้ ฮีซัตละฮูได้เป็นของเขาแล้ว ได้ครอบเขาได้ครอบครองแล้วดุนยานี้นะโลกนี้เนี่ยเป็นของเขาแล้วจะสับง่ายๆ ไอ้หมายถึงว่าฟะกะอันนะมา ประหนึ่งว่ามาลากะอัดดุนยาเขาได้ครอบครองโลกนี้ ว่าญามะอาฮากุลละฮูและเขาได้รวบรวม ดุนยานี้เป็นของเขาแล้ว อย่างไรล่ะ เพราะอะไรล่ะฟามันตะวัฟฟะรอละฮูอัลอามานุบุคคลใดก็ตามที่ความปลอดภัย นะปลอดภัย เกิดขึ้นกับเขา วัลอาฟียะห์ เขานั้นมีสุขภาพที่ดี วะริซกแล้วก็มีริซกี พอเพียงในวันนั้นๆเนี่ย นั้นถ้าแปล ให้ชัดเจนคำว่ามันอัสบะฮะมินกุมอามินันฟีซิรบิฮิคำว่าซิรบิฮิเนี่ยแปลว่าในชีวิตในทรัพย์สินก็ได้นะ ในทรัพย์สินที่เขาได้ครอบครองอยู่ ไม่มีใครมาปล้นไม่มีใครมาขโมยทรัพย์ของเขา บริวารของเขาด้วยความปลอดภัย ส่วนคำว่ามุอาฟันฟียะซาดิฮีหมายความว่า ชีวิตของเขามีความปลอดภัย โดยเฉพาะไม่เป็นโรค ภัยไข้เจ็บ มี วะริซก แล้วก็มีริสกีสามอย่างเนี้ย มีความปลอดภัยในทรัพย์สินมีความปลอดภัยในชีวิต มีริสกีที่พอในวันนั้นๆน่ะ ไม่ต้องถึงวันพรุ่งนี้หรือนี้หรอก เพียงแค่มีสามสิ่งนี้ลายะฮตายุอิลาชัยอินบะดะซาลิกก็ไม่จำเป็นต้องอาศัยสิ่งใดแล้วบางทีเรามากกว่านั้นต้องการ สิ่งที่มันเยอะสิ่งที่มันเกิน ความจำเป็น อยากได้สิ่งนั้นอยากได้สิ่งนี้แต่ความจริงแล้วนั้นเขามีเพียงแค่สามสิ่งเป็นปัจจัยพื้นฐานเนี่ย มันเป็นที่สุดของเขาแล้วแต่หลายคนนั้นไม่ได้พิจารณาไม่ได้ไตร่ตรองไม่ได้ความสำคัญ นั้นใครที่มีสามสิ่งนี้ฟากานะกามันมาละกาดุนยาเท่ากับผู้นั้นได้ครอบครองโลกนี้แล้ว ได้รับพอแล้วในชีวิตของเขาเนี่ย ไม่ต้องคิดมากไม่ต้องอะไรมากที่มันเกินเลยไปมากกว่านี้ ว่าจะมาอาฮาแล้วเขาได้รวบรวมดุนยาโลกนี้เป็นที่เขาแล้วฟาลายะฮตายุอิลาชัยอินอาคารอซึ่งจริงๆแล้วนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปอาศัยสิ่งอื่นแล้วนะ นั้นจุดที่มีความสำคัญมากคือวะอะลัลอับดิ จึงวาญิบเหนือปวงบ่าววาญิบเหนือเราทุกคนเลยเนี่ย อัยยะฮมิดัลลอฮะตะอาลาที่จะต้อง สรรเสริญอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะยัชกุรุฮูอะลาฮาซินิอัมและขอบคุณอัลลอฮ์กับเนียมะที่อัลลอฮ์ให้กับเรามา แต่เพียงแค่สามประการที่เราดูสามประการนี้ มีแค่สามประการเนี่ยเราก็ไม่ไหวที่จะขอบคุณอัลลอฮ์แล้ว โดยเฉพาะเมื่อเราดู <coughs> คนอื่นๆอีกมากมายที่เขาไม่ได้มีครบสามประการเนี่ย นั้นเรามีเพียงแค่สามประการนี้ไม่ต้องมีเงินเหลือ นะ ไม่ต้องมีอะไรที่มันมากมายในชีวิต แต่อัลลอฮ์ให้เรามาสามประการซึ่งเป็นปัจจัยขั้นพื้นฐานนี้มันก็ล้นเหลือกับชีวิตของเราแล้วที่เราจะต้องขอบคุณอัลลอฮ์ ให้มากๆสำนึกในบุญคุณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้กับเรามา วะฟิลหะดีษในหะดีษนี้นั้นบายานุอธิบายถึงดอรูรอติฮายะติลอินซานความจำเป็นของมนุษย์ อิลัลอามานที่จะต้องมีความปลอดภัย วัลอาฟิยะห์ที่ไม่เจ็บป่วย วัลกูติ และมีอาหารหลักในชีวิต เป็นปัจจัยสามนะสามปัจจัยสามในชีวิตของเรา ที่มีความปลอดภัย ในทรัพย์สิน วัลอาฟิยะห์มีสุขภาพที่ดี วัลกูติแล้วก็มีอาหารการกินในวันนั้นๆแค่สามประการเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ ถือว่าดุนยานี่เป็นของเรานะถือว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงเมตตาเราอย่างล้นเหลือแล้วนั้นหน้าที่ของเราคือเราต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่าไปคิด นะให้มากอย่าฟุ้งซ่านให้มากในเรื่องของดุนยาที่มันเยอะที่มันมากกว่านี้มันทำให้เรานั้น จิตไม่สงบไม่รู้จักคำว่าพอ นั้นหลักการที่มีความสำคัญคือเพียงแค่ขอบคุณในสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ย อัลลอฮ์ให้เรามาโดยเฉพาะให้เรามาสามประการเนี่ย มันเป็นความล้นเหลือแล้วมันเหลือแล้วมันเกินแล้ว แต่ถ้าหากว่าเราไปดูสิ่งที่มันขาดในชีวิตเรา สิ่งที่เราไม่ได้ไปดูคนอื่น จิตของเราก็จะมีความฟุ้งซ่าน ใจของเรานั้น <coughs> ก็จะไม่สำนึกในบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นพอเรามาโฟกัสกับสามประการที่อัลลอฮฺให้กับเรามานี้ เราก็จะรู้ในบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจิตใจของเราก็จะมีความสบาย รู้ <coughs> สำนึกในบุญคุณที่อัลลอฮฺให้กับเรามาไอ้อื่นจากนี้นั้นมันยิ่งเป็นเนี้ยมา เหนือเนี้ยมาความโปรดปรานเหนือความโปรดปรานนั้นถ้ามีมากกว่า3ประการนี้ มีเงินมีทอง ใช้มากกว่า1วันก็ถือว่าอัลฮัมดุลิลละห์เลย ที่มันเหนือไปกว่านั้น มีสิ่งอื่นที่มาในชีวิตของเรา ก็ถือว่ามันเป็น เนี่ยมะเป็นความโปรดปรานอันล้นเหลือที่เพิ่มขึ้นมาแต่เพียงแค่ว่า3ประการขั้นพื้นฐานเนี่ย เมื่อเราพิจารณาเมื่อเรามองดูเราจะเห็นถึงความยิ่งใหญ่ถึงความเมตตาของอัลลอฮ์นะแต่เรื่องเศร้าคือบางทีเรานั้นไม่เคยได้ดูสักเพียงแค่3ประการเนี่ย เราดูมากไปกว่านี้ มันทำให้ใจของเรานั้นไม่ได้ขอบคุณอัลลอฮ์มากเท่าที่ควร ใจของเราไม่รู้จักคำว่าพอใจของเรานั้น ไม่รู้จักคำว่ายินดีกับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาแต่เมื่อใดก็ตามที่เรากลับมา3ประการเนี่ย ตื่นมาแล้วเรามี3ประการเนี่ยวันนั้นเป็นของเราแล้วดุนยาเนี่ยโลกนี้เป็นของเราแล้ว เราไม่รู้จะขอบคุณอัลลอฮ์ได้อย่างไรในสิ่งนี้ซึ่งพอเรากลับมาดูมันใช่เลยนะ หลายคนที่เขามีความลำบากที่เขาไม่มีครบ3ประการเนี่ยคนมีเงินร้อยล้านพันล้าน แต่ว่ายังไม่สบายกินอะไรไม่ได้ต้องระวัง ป่วย อยู่ นั้นเขาไม่ได้เหมือนกับเรานะที่บางครั้งเราไม่ได้มีเงินเหลือล้นเหลืออะไรขนาดนั้นแต่ตื่นมามีแค่3ประการเนี่ย ก็ มันเป็นที่สุดของชีวิตเราแล้วโลกเนี่ยเป็นของเราแล้วในคำของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อ่านหะดีษนี้เมื่อใดก็ตามทำให้เรานั้น มีความ <coughs> ขอบคุณอัลลอฮ์ ทำให้เรานั้น เกิดความสุขเกิดความยินดีกับชีวิตของเรา แต่เมื่อใดก็ตามที่เรานั้นมองข้าม3ประการนี้ไปเนี่ย ไปขอไปอยากจะได้สิ่งที่มันเกินมากไปกว่านั้นในชีวิตของเรา มันถึงมันทำให้คนคนนั้นเนี่ย จะขาดการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและใจคนคนนั้นจะไม่มีคำว่าพอ ก็แล้วก็จะมีความเหนื่อยมีความยากลำบากมีความกระหายมีความเครียด ในชีวิตที่เกิดขึ้นมานั่นคือสิ่งที่มันใกล้ตัวเรานะตื่นมา3ประการนี้นึกถึง3ประการนี้เมื่อใดก็ตามมันทำให้เรานั้นมีไฟ ทำให้เรานั้น <coughs> รู้จักขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน